ไม่คิ้วมัน
มันใช้ในเวทีโกติใช่ไหม
ทำไมใช้ชื่อว่าชินจัง
เขาทักผมไงตั้งแต่เด็ก
ตามหมายจับของศาลอาญา จังหวัดนนทบุรีนะครับ คือนายยงยุทธบุญดีหรือที่เรียกกันว่าชินจังเนี่ยนะครับ โดยผู้ต้องหารายนี้นะครับ ก็ได้ให้การรับสารภาพ ว่าได้ก่อเหตุโดยการใช้ อาวุธ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับ แล้วก็ระเบิด ไปก่อเหตุณสถานที่ต่างๆจำนวนหลายครั้งนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีการใช้อาวุธ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ถึง สิบเอ็ด ครั้งนะครับ แล้วก็ยังมีการนำระเบิดไปขว้างที่ อำเภอแกลงจังหวัดระยองอีกหนึ่งครั้งนะครับ ผู้ต้องหารายนี้ให้การรับสารภาพว่า เป็น ขบวนการหรือกลุ่มเดียวกับผู้ต้องหาที่เราเคยจับได้นะครับ คือมีการก่อเหตุร่วมกัน ผู้ต้องหาเหล่านั้นก็มีนายวรพลผลไม้วงดี นายสมศรีมาลิศ นายชัชวาลปราบบำรุง นายทวีชัยวิชาคำ และก็นายณรงค์ศักดิ์ปลายอารามนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการ รับสารภาพของผู้ต้องหานะครับ ที่คลองสอง ตรงซาฟารีเวิลด์นะครับ ยิงระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ใส่ห้างโลตัสสุวินทวงศ์ ยิงระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ใส่บริเวณใกล้ห้างโลตัส สาขาแจ้งวัฒนะออกหมายจับไว้ทั้งหมดแล้วนะครับ มีคำถามไหมครับ
ที่เดียวกับกฤษดาชัยแคนใช่ไหมคะ
เอ่อนายกฤษ
ค่ะ
ไม่เคยได้ รับว่าจ้างครับ
ค่ะ แล้วเราไปก่อเหตุ ทุกครั้ง
ทำไมถึงทำ
อะไรอ่ะใช่
อยากทำเอง
ครับก็พี่เขาโทรชวนให้ไปก็ไปกับพี่เขา
พี่เขานี่คือ
คือใครชวนคะ
พี่ชัดครับ
นายชัชวาลนะครับนายชัชวาลปราบบำรุง
แล้วเราเอาเอาเอาพวกอาวุธอะไรพวกนี้มาจากไหนคะ
ก็พี่ชัดเขาก็หาให้ครับ
ให้แล้วเราทำหน้าที่อะไรเป็นคนปาเป็นคนยิงหรือว่าไปร่วมเฉย
ก็ไปร่วมครับผม
ทำเองเฉยยิงเองบ้างปะ
ยิงเองก็มีอยู่ไอ้ยิงไอ้นี่ที่ไอ้ตึกชินวัตรครับผม
ในกลุ่มมีการสอนมีอะไรก่อนยิงไหมคะมีการฝึกสถานที่อะไรไหม
ไม่ครับไม่ไม่มีฝึกครับผมก็ตั้งวงกินเหล้าเสร็จแล้วก็ ออกไปเลยครับ
เคยเคยใช้อาวุธพวกนี้มาก่อนไหมคะ
ไม่เคยครับ
แล้วเรายิงได้ยังไงอ่ะ
ผมก็ไปกับเขาตลอดเขาก็บอกเออคนยิงบ่อยเขาก็บอก
บอกวิธีการยิงว่าต้องยิงยังไงอย่างเงี้ย
ครับผม
แล้วทุกครั้งที่ไปต้องกินเหล้าก่อนด้วย
ครับผม
ย้อมใจครับ
แล้วแล้วเคสที่ยิงแถวสโมสรตำรวจแล้วก็ลงไทย พี บี เอส นี่เรารู้เรื่องด้วยไหม
สโมสรตำรวจ อันนี้ผมไม่รู้เรื่องด้วยครับ อันนี้ผมไม่
พอหลัง
เดลินิวเหรอ
ใช่
พอหลังจากจบจากช่วงชุมนุมทั้งหมดเนี่ยเราไปอยู่ที่ไหนอะคะหรือว่าหลังก่อเหตุแล้ว
ไม่แล้วก็พากันกลับมาก็ตั้งวงกินเหล้ากัน แล้วก็เมาก็แยกย้ายกลับใครกลับ
ไม่ใช่หมายถึงว่าหลังจากจบการชุมนุมเนี่ยเราไปกบดานอยู่ที่ไหนยังไง
ไปอยู่แถวไหนคะ
อ๋อ
หนีไปไหน
ว่าช่วงนั้นผมไปไปกบดานที่ไอ้บุรีรัมย์ครับ จังหวัดบุรีรัมย์
ไปทำอะไรอยู่
เราเป็นคนบุรีรัมย์เหรอ
ไม่ครับ
ร้อย
คนร้อยเอ็ดครับ
อ๋อเป็นคนร้อยเอ็ดแล้วปกติเราประกอบอาชีพอะไรอ่ะ
ทำงานก่อสร้างครับผม
ก่อสร้างแล้วมารู้จักไอ้ที่ชุมนุม
ชุมนุมครับ
อ๋อ
ชุมนุมเจอกัน
ชุมนุมที่ไหน
ได้ข่าวว่าเรานี่สนิทกับโกติเลย
ไม่สนิทครับ
อ้าวเห็นบอกชื่อชินจังนี่โกติมันตั้งให้ไหมเหรอ
โอ้โห โกติไม่ตั้งให้ครับ ผมตั้งเองครับ
ไม่ไม่สนิทแต่รู้จักกันไหมคะเคยคุยกับโกติไหม
ไม่เคยครับ เคย เคยไปแต่ไอ้ ไอ้ชุมนุมเวทีเวลาแกตั้งเวทีอะไรอย่างเงี้ย
เวทีของโกติใช่ไหมคะ
ครับผม เวลาไม่มีเวทีใหญ่ปุ๊บ ผมก็จะมาเวทีเล็ก
แล้ววันวันที่ประธาน
อะไรอย่างเงี้ย
ทางวินัยหากเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายอาญาก็ต้องดำเนินคดีอันนี้ไม่มีการละเว้นแล้วอยู่แล้วนะครับนี่นี่นี่คือสิ่งที่ที่เราต้องดำเนินการผมได้มอบนโยบายนะครับแล้วก็ได้ทำหนังสือสั่งการไปยังทุกท้องที่นะครับว่ามิให้มีการกระทำการใดๆในลักษณะเช่นเดียวกับที่หรือคล้ายคลึงกับที่เกิดขึ้นที่สน.บางรักนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ว่าจะมีใครก็แล้วแต่ที่มีความมีส่วนเกี่ยวข้องก็จะต้องว่ากันไปตามระเบียบนะครับผิดวินัยก็ดำเนินการทางวินัยผิดคดีอาญามีผู้เสียหายมีผู้มาร้องทุกข์ก็ต้องดำเนินคดีไปอันนี้คงไม่มีการละเว้นนะครับ
ที่ย้อนถามเรื่องยังไม่ทราบ
อ้าว กูจะกลายเป็นสนชแล้วต้องออก